ธรรมเนียมปฏิบัติหนึ่งของชาวพุทธคือ การเข้าวัดทำบุญทำทาน ซึ่งนอกจากเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตแล้ว ยังได้ชมศิลปกรรมภายในวัดอีกด้วย เช่นที่วัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร เป็นวัดเก่าแก่ซึ่งเดิมชื่อวัดจอมทอง ต่อมากรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ซึ่งภายหลังคือรัชกาลที่ 3 ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งหมด แล้วถวายรัชกาลที่ 2ให้เป็นพระอารามหลวง ได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า วัดราชโอรส ศิลปกรรมภายในวัดเป็นแบบพระราชนิยมรัชกาลที่ 3 คือ หน้าบันของโบสถ์และวิหารประดับด้วยกระเบื้องเคลือบลวดลายดอกไม้ หรือสัตว์ต่างๆ เช่น หงส์หรือมังกรตามแบบจีน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย